Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
สวัสดีครับ
เอาพรีเซนเตอร์
ตัวนี้น้ำยาใช่ไหมพี่
ใช่ตัวน้ำยาก่อนตัวน้ำยา
เราจะมา test น้ำยาลบแนวเชื่อมครับใช้ไฟเท่าไหร่พี่
7
7ใช่ไหม นี่เลย เรา จุ่มน้ำยานะครับ ต้องเช็ดด้วยใช่ไหม จุ่มไปด้วยเช็ดไปด้วย แดงๆด้านข้างอ่ะออกไหม
ออก
อ๋อมีไฟ spark ด้วย
ถ้ามีไฟก็จุ่มน้ำยา
เราเทน้ำยาใส่แก้วแล้วนะครับ น้ำยาของเครื่องมันเลย เริ่มขาวแล้วครับ
ขาวแล้ว ขาวแล้ว
เนี่ยแดงๆเนี่ยเอาตรงแดงๆออกหน่อยพี่
เอายาอะไรก่อนเอายาอะไร
เอาให้มันขาวไปเลย ไหนอีกตัวหนึ่งพี่ ซื้อมาเท่าไหร่เครื่องนี้พี่
ประมาณ13,000
13,000มีกาวกับ ไฟใช่ป่ะ ผ้าชุบน้ำเช็ดไหนอีกอันนึงอ่ะ
เอาอีกสักแผลไหม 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 เอาไหมเอาไหมอีกสักแผลไหม
สักแผลไหม
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยให้ผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมนี่แดงๆเนี่ยมันจะได้ชัด
ท้ายหนางานก่อน
นี่เลยครับ ถังนี่ขึ้น 4-5 ใบแล้วใช่ไหม
สาวถึงว่ะ
ถึง
ไฟ เท่าเดิมใช่ไหม
ไฟเท่าเดิม
หนาบางก็เท่าเดิม
อยู่
แล้วแต่จะปรับเอาใช่ไหม
กับมือช้ามือเร็ว
อ๋อ
เอา5ก็ได้เนี่ย
สัก5นะ
5ก็ได้
อันนี้มันบาง
แล้วก็จุ่ม
จุ่มน้ำยา
แล้วก็เช็ด
เนี่ยครับแดง
ค่อยๆถูไป
เริ่มขาวแล้วครับ
แต่อย่าให้มันแห้งถ้าแห้งมันจะดำมันจะไหม้มันจะช็อต แล้วก็จุ่มใหม่
โอ้ขาวแล้ว
โอ้ พอเสร็จแล้วก็
ไม่ได้
ทาชุบน้ำออกไม่ให้มันหมอง จบ งานเห็นไหมเอาตัว เอาไหม
ก็ขาวนะ โอเคสวยงาม
ไม่เอา
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.